สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง StoriesTH ช่องที่จะมาเล่าเรื่องราวดีๆ และบอกต่อโปรโมชั่นเด็ดให้กับเพื่อนๆทุกคนครับ และแน่นอนครับ ต้นเดือนแบบนี้เสียงแจ้งเตือนในแอปช้อปปิ้งออนไลน์มันก็จะดังรัวๆหน่อย เพราะแคมเปญใหญ่กลับมาแล้ว วันนี้เราจะมาเปิดโพยคูปอง Lazada เจ็ดเจ็ด ฉ่ำใจสายช็อปประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใครเป็นสายช็อปบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ คลิปนี้จะมาแนะนำคูปองส่วนลดและแน่นอนครับสำหรับพิกัดเก็บคูปองส่วนลดนะครับแปะไว้ให้แล้วนะครับในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับหรือดูในคอมเมนต์ก็ได้ครับตามเข้าไปเก็บคูปองส่วนลดกันได้ครับ Lazada เจ็ดเจ็ด ครับเริ่มช็อปตั้งแต่วันที่ หก กรกฎาคมตั้งแต่เวลา สองทุ่มตรงครับไปจนถึงวันที่ เก้า กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ย้ำว่า สองทุ่มของวันที่ หก นะครับที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะครับเป็นคูปองส่วนลดที่น่าสนใจสำหรับ Lazada เจ็ดเจ็ด นะครับก็จะมีคูปองส่วนลดนะครับที่เก็บตามช่วงเวลาและก็คูปองส่วนลดที่เก็บไว้เตรียมช็อปครับเก็บคูปองเสร็จแล้วนะครับแนะนำให้ส่องดีลสินค้าครับสินค้าอะไรที่สนใจครับเพิ่มใส่รถเข็นไว้รอช็อปนะครับนอกจากคูปองส่วนลด Lazada เจ็ดเจ็ด แล้วนะครับยังมีคูปองส่วนลดจากร้านค้าและก็แบรนด์ดังต่างๆด้วยนะครับที่เข้าร่วมรายการรายละเอียดต่างๆนะครับสามารถเข้าไปดูที่แอป Lazada ครับพิกัดเก็บคูปองนะครับอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้หรือดูในคอมเมนต์ตามเข้าไปเก็บคูปองกันนะครับท้ายคลิปนี้ก็จะมาบอกเทคนิคช็อป เจ็ดเจ็ด ให้คุ้มนะครับหนึ่งนะครับเตรียมตัวล่วงหน้ากดสินค้าที่อยากได้ใส่ตะกร้าไว้ก่อนเลยสองเนี่ยสำหรับใครที่กำลังจะเก็บคูปองส่วนลดตามช่วงเวลาต้องคอยสังเกตว่า Lazada เนี่ยเขาแจกคูปองส่วนลดเวลาไหนนะครับสามเก็บทุกคูปองที่เกี่ยวกับคูปอง Lazada เจ็ดเจ็ด นะครับเวลากดจ่ายเงินเนี่ยระบบจะเลือกคูปองที่ดีที่สุดให้เราเองครับสี่เช็คการใช้คูปองซ้อนฮะเราสามารถใช้คูปองได้หลายใบพร้อมกันครับเช่นคูปองร้านค้าคูปอง Lazada คูปองส่งฟรีนะครับขึ้นอยู่กับสินค้าที่เราเลือกซื้อด้วยนะครับต้องดูว่าสินค้านั้นเนี่ยใช้คูปองอะไรได้บ้างครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักช็อปทุกคนนะครับเตรียมตัวให้พร้อมเตรียมเงินในบัญชีให้ดีแล้วไปลุยกันวันที่ หก กรกฎาคมตั้งแต่เวลา สองทุ่มเป็นต้นไปนะครับเพื่อนๆเล็งจะซื้ออะไรในแคมเปญเจ็ดเจ็ดกันบ้างครับคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยนะฮะแล้วถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด subscribe ให้ช่อง StoriesTH พร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดโปรเด็ดๆและเรื่องราวดีๆในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้เนี่ยขอให้มีความสุขกับการช้อปปิ้งออนไลน์ครับสวัสดีครับ